โอ้ยฮะแม่บีสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะครับผมวันนี้Basketball Zero อัปเดตแล้วนะครับทุกคน ได้มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวละคร Copycat นั่นเองนะ หรือในอนิเมะเนี่ยก็คือคีเซของเรานั่นเองนะทุกคน บอกเลยว่าเป็นสไตล์ Copy นั่นเองนะ เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้เลยนะ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยส่วนของโซนไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ มีแค่ในส่วนของสไตล์เข้ามาใหม่นะ ส่วนของขายเนี่ยก็มีมาเพิ่มนะทุกคน แล้วก็มี Duo Emote emote แรกนะครับที่เป็นดูโอนั่นเองนะ แล้วก็มี emote มาใหม่ด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ต้องการ emote เพิ่มใหม่มาเพิ่มนะแน่นอนว่าตอนนี้ได้มีการเพิ่มเข้ามาแล้วนะ นี่สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้มี emote วงเวียนใหญ่นะทุกคนโคตรไทย emote นี้ <laughs> แล้วก็มี T-Rex มี spider นะโคตรน่ากลัวดูดิ <laughs> อัปเดตแล้วก็ต้องมีอะไรทุกคน อัปเดตแล้วก็ต้องมีโค้ดใหม่ยังไงล่ะ สามารถใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคน 300K in เนี่ยเออนี่แหละ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันทุกคน มีโค้ดนี้นะ ปะปะแล้วก็จะมีอีกโค้ดหนึ่งด้วยนะทุกคน คือโค้ดนี้นะ นี่ สามารถเขียนตามนี้ได้เลย สำหรับใครที่ถามนะว่าแบบพี่หายไปไหนมาทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยลงคลิปเลย อัปเดตตัวใหม่มาหรือสอนเล่น trick ต่างๆทำไมพี่ไม่ทำสักทีนะ ก็จะบอกตรงนี้นะว่าเหมือนเดิมทุกคน ผมยังมีงานมหาลัยที่ต้องทำอยู่นะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะทุกคนต้องขอไปทุกคนจริงๆนะ แล้วก็ยังรอคอยและรับชมผมยังอยู่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสไตล์ใหม่เนี่ย มันมี skill อะไรกันบ้างนะทุกคน ไปกันเลย let's go
Medicine Shop ร้านบริการขายไก่ตัน map Blue Lock Rival มีทั้งสไตล์ Legendary สไตล์ Mystic และยังมีสไตล์ World Class ด้วยนะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีไก่ตัน map อื่นๆ ให้เลือกอีกมากมาย หากสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย คุณกำลังประสบปัญหาไก่เกินไปหรือเปล่า อยากโหดขึ้นอยู่ใช่ไหมล่ะ ถ้าใช่แล้วก็นี่เลย ร้าน FC Shop บริการเติม Robux พร้อมรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น game pass Anime Adventure game pass Blox Fruits หรือกดผลปีศาจไม่เว้นแม้แต่ Blue Lock Rival ด้วยนะ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเคมาทุกคน ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 skill นะ ก็คือมี Copy กับ Four Step นะทุกคน skill Copy เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะ มันจะทำการ Copy skill จากฝั่งไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามหรอก มัน Copy ได้หมดเลย ขอแค่เราเลือกนะทุกคนว่าเราต้องการที่ Copy ใคร แล้วมันจะสุ่มมานะ ปุ๊บ อันนี้ผมได้ skill กระโดดของใจแอนมานะ แล้วก็ skill หนึ่งนะทุกคนคือ Four Step นะ อ่ะ skill นี้คือ skill เลี้ยงฝ่านะทุกคน เมื่อใช้ทีหนึ่งแล้วเนี่ย เราใช้ผ่านศัตรูอีกรอบนึงเนี่ย มันจะทำการผลักคู่ศัตรูแล้วก็ stun ด้วยนะ เดินมานี้นะทุกคน skill ก็จะมีเท่านี้แหละ มีสอง skill เดี๋ยวมาดู Awakening กัน มา เฮ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ ไอ้เหี้ยแอคจัด skill copy 100%นะทุกคนแล้วก็ skill B ที่เพิ่มเข้ามานะ skill B เนี่ยจะเป็น cutscene ของตัวละครนี้เลยนะเมื่อเรามาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราใช้นะปุ๊บนี่มันจะกลายเป็น cutscene เชี่ย เนี่ยเลี้ยวฝ่า5โตแล้วเข้าไป dunk โคตรเท่ เชี่ย โอ้โหมีห้อยด้วย เท่นะทำไปเล่นไปโคตรเท่เลย skill 100% copy ทุกคนก็คือเราสามารถนี่เลือกเมื่อกดใช้ปุ๊บอะมันจะทำการ copy 100% นะ แต่ทำไมมันถึงไม่ขึ้นวะจะกลายเป็นไอ้นี่เหรอ
มันเขียนว่าอะไร Not me ใช่ไหม
nothing เออ
อันนั้นเหมือนจะต้องอยู่ฝั่งตัวเองกูยังเคยบอกมึงอยู่ว่ากูไม่มั่นใจอยู่ไงเพื่อน
อ๋อคือ copy ได้เฉพาะฝั่งตัวเองเหรอ 100% อ่ะ
อันนี้ไม่มั่นใจกูเลยจะถามอยู่
แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละเพราะว่าอันเนี้ยมันก๊อปไม่ได้เลย
มีลิงก์ไหม
มันก๊อปมึงไม่ได้แสดงว่ามันก๊อปได้แค่ทีมตัวเอง
ใช่
ถ้าก๊อป 100% โอเค เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน
ฟิว
gameplay จริงกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงโอเคมาทุกคน มานี่เห็นไหมว่าผมอย่างที่ผมบอกมันจะขึ้นชื่อมันจะก๊อป สไตล์ที่เรามองอยู่นะอะไรเฮียกล้าชูต่อหน้าผมเหรออุ้ย เฮ้ยอุ้ยเรียบร้อยหัก โอ้โห สอง อุ้ยมันสองว่ะ ไม่เป็นไรทุกคน อ้าวนี่ก็สวยดิ ทำอะไรผมไว้หืมขอยาเอาคืนอุ้ย อุ้ยโอ้โหสวยจัด
ไม่
สวยจัดเฮียสวยจัดเฮียโอ้
สวยจัดเนี้ย
มึงไม่ส่งล่ะอุ้ยสวยจริงสวยจริงอันนี้สวยจริง ทำอะไรเฮีย โอ้ยสวยหนูว่าจะไม่เดินมารับแล้วโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้พี่ชาย
เอ้า
ขอยาเอาคืน โอ้ยจิบหายแล้ว เอออย่าส่งไกลอย่าส่งไกลเฮียส่งไกลอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่ลงนะโถ่เอ้ยนึกว่าจะเท่ซะแล้ว
ไม่ลง
โอ้โหโอ้โห
โอ้
อุ้ยเอาจัด ส่งมาเลยเฮีย โอ้ชิบหายแล้วส่งมาเลยเฮีย
มันรักไอ้บูเลตพาร์ทไอ้เนี่ย
อุ้ยอ๋อ ขอยัดหรอก กูเดินแมงมุมเลย double ชิวเอ็ก
<laughs>
โอ้ยทีเล็กนอน
นี่มา
อย่านอนกันหมด โอ้โหแม่งเท่เลย
อ้าวลืมไปไม่ใช่เจน
สวยเฮียสวยเฮีย อุ้ยเอาจัดเอา กูท้อเลย
พี่ชายรีเฟกช้าเกินไป
อุ้ยโอ้โหสวยเบคอนทำดี
ดับเบิล กิมีดับเบิล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์โชว์
นี่ไงนี่ไงแล้วแบบหลุดยับอุ้ยเอาจัด อะไรเฮียอะไรเฮียสวย อุ้ย สวยเพื่อน เพื่อน
Give me the ball.
เพื่อนเพื่อน
No. No.
สอง คนนู้นน่ะ อุ้ยสวยเพื่อน
มาแล้วโดนแย่งอีกรอบนึง
ส่งสิ ส่งอะไรของมึงเนี่ย สวย นี่ก็เต้นไปหนึ่งที
ไม่นะไม่ดีเกินตัดเสียงทิ้ง
เอา
ได้โปรด
สวยโอ้โหสวยจัด
นี่ไง
จังหวะนี้เล่นเองชัวร์อุ้ยเกือบ เอาอย่างเรื่อง
ว้าวเอาไม่ถึง
ยังไง
เฮียเลยเฮียเฮียโชว์
อุ้ย
อ้าว
โอ้โหหลุดโอ้โหเกลี้ยงเลยคลีนคลีนไอ้น้อง
นี่ นี่
มันต้องยังซี่ยังซี่มันต้องถอนนะรู้จักเปล่า ฮึบฮึบแล้วกูชุด ไปเลย
เ
ไม่ให้กูไม่ให้
อ้ยเอ้ย
อะไรอะไรกูไม่ให้
เอ้ย
วิไม่ลงเว้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
นี่ เขาเรียกว่าชูเขาเรียกว่าส่ง
อ๋อส่งเสียวเลย
ก็ครับอยู่เอา
เฮ้ยเอาไอ้โดนชมพูมาอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยตัวจริง
เฮ้ยโดนชมพูเฮ้ยได้ไงเหมือนจัด
หนึ่ง อ้าว
ฮึบฮึบ ฮึบทำอะไรเฮีย
รู้เดียว
ขออนุญาตชน แล้วก็ซวบเลย
เฮ้ย
เอาโอ้โหลุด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 สวย
เฮ้ย <laughs>
โอ้ย
no
กันนี่อยู่กันนี่อยู่ ไม่ไม่ไม่ โอ้ยสวยจัด โอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
อุ้ยเย็ดเย่เกินไปเฮีย
อะไรบินผ่านหน้า อ่า อ่า
นอนคู่เลย
โอ้
ชิบหายแล้ว กาเฟสเปล่าโอ้โหแม่งกัดมันจะดังว่ะ
อื้อ
เอ้า ส่งดีว่ะ โอ้โหหลุดเกลี้ยงเลยว่ะเฮ้ย skill นี่มันโคตรดีเลยนะเว้ย เชี่ยโคตรโหดอ่ะ
โอ้ยหาได้จากไหนนะครับรหัสแบบนี้
แน่นอนครับร้าน Medicine ใต้ description เลยนี่ชงมาอย่างนี้ขายเลย เฮ้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นยันจบนะทุกคนไปละบ๊ายบาย